ก็สืบเนื่องจากเจ้าตะเกียงอันนี้นะครับ ที่เราทดลองทำไปแล้วแล้วมันก็เออใช้งานได้ดีเลย สว่างมาก ตอนนี้ผมก็เลยจะประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับโดยที่ว่าผมออกแบบให้เป็นทรงหยดน้ำนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราวาง แบตเตอรี่ลงไปแล้วเนี่ย มันจะลงตัวลงล็อกพอดีนะครับโอเคโครงสร้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวชุด control วางตรงนี้เลยท่าตั้งท่านี้นะครับ ต่อสายไปหมดแล้ว แล้วก็เอาแบตเตอรี่ลงวางอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ต่อสายแบตเตอรี่มาเข้าชุด โมดูลชาร์จ แล้วก็เอาจากโมดูลชาร์จมาเข้าตัว control LED นะครับ จากนั้นก็ test แล้วก็สายไฟที่ออกจาก control LED ก็มาเข้าชุดนี้นะครับ อันนี้เราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ชุด control นะครับ ตอนนี้ผมต่อไฟมาแล้วแบตเตอรี่มาเข้าครับขั้วในนะครับ แล้วก็ออกไปที่ตัว control volume นะ LED แล้วตรงนี้สองเส้นเนี่ยก็คือเราต่อไปเข้ากับขาไฟของ LED เลยนะครับขั้วบวกขั้วลบ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำกันต่อ แล้วก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เอาสายไฟที่ออกจากชุด control มาต่อเข้าก็ต่อหลอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับ นะเปิด อ่ะโอเคนะครับ ติดแล้วก็เร่ง volume ขึ้นไป อันนี้เป็นแบบสี่หลอดนะครับเพราะนั้นจะสว่างมาก โอเคครับลองอีกทีโอเคครับ สว่างจ้าเลย นี่ตัวเก่านะครับ ตัวเก่า ก็นี่ตัวใหม่ โอเค สวยงามครับ